เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเช้านี้ โค้ชแบนเผยแนวคิดระดมสมองกุนซือสุดเจ๋ง 5 ระดับพีระมิดยกระดับทีมชาติไทย โดยงานนี้ทางสมาคมฟุตบอลไทยนะผมระดมสุดยอดโค้ชระดับ AFC Pro License ของเมืองไทย มารวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการพัฒนาศักยภาพ รวมถึงแนวทางการเล่นของทีมชาติไทย พร้อมกับออกแบบหนังสือหลักสูตรในการพัฒนาฟุตบอลไทย เพื่อนำไปพัฒนานักเตะไทยในอนาคตกันเลยทีเดียว โดยงานนี้โค้ชแบนธชตวันศรีปานมือขวาของอากิระนิชิโนะในทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้เปิดเผยถึงการระดมสมองของยอดกุนซือแห่งเมืองไทยในครั้งนี้มาว่าเป็นการระดมความคิดของผู้ฝึกสอนในเมืองไทยนะฮะที่เรียนจบ Pro License มาแล้วเปิดโอกาสให้เราได้แชร์ความคิดเห็นกันว่าทิศทางของฟุตบอลไทยเราต่อจากนี้เราจะพัฒนากันในรูปแบบไหนเพื่อให้เหมาะสมกับศักยภาพและก็สรีระของนักเตะไทยของเรา ซึ่งถือเป็นแนวทางที่ดีที่ท่านนายกสมาคมได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาทำให้ทุกคนนั้นได้แชร์ความคิดเห็นร่วมกันในวันนี้ต่อไปนั้นเราจะได้เห็นปรัชญาการเล่นฟุตบอลของไทยในอนาคตนะฮะว่าจะเป็นรูปแบบอย่างไรนะครับ สำหรับหัวข้อหลักในการระดมความคิดเห็นจะนำมาวิเคราะห์นั้นเพื่อออกแบบหนังสือหลักสูตรในการพัฒนาฟุตบอลไทยให้แก่ผู้ฝึกสอนระดับต่างๆเหมือนดังต่อไปนี้เริ่มจาก1นะฮะการหาลักษณะผู้เล่นไทยที่ควรจะเป็นหรือว่า Thai Player Profile อันดับ2ก็จะเป็นสไตล์การเล่นที่ควรจะเป็นสำหรับนักบอลไทยหรือว่า Thai Style of Player และอันดับ3ก็จะเป็นหาเป้าหมายหลักในการพัฒนาหรือว่า Main Development Challenger โดยหลักสูตรนี้นะผมเปรียบเสมือนฐานพีระมิดแบ่งออกเป็น 5 ระดับคือ 1. หลักสูตรเบื้องต้น Introductory Course สำหรับพัฒนานักกีฬาฟุตบอลเยาวชนระดับรากหญ้า 2. หลักสูตร C Diploma สำหรับพัฒนานักกีฬาเยาวชนขั้นพื้นฐาน 3. หลักสูตร B Diploma สำหรับพัฒนานักกีฬาเยาวชนและก็ทีมสมัครเล่น 4. หลักสูตร A Diploma สำหรับพัฒนานักกีฬาเยาวชนและก็ทีมสมัครเล่นระดับสูง และก็ 5. หลักสูตร Pro Diploma สำหรับพัฒนานักกีฬาอาชีพและก็ระดับชาติกันเลยทีเดียว โอ้โหนะผมนี่นะฮะเป็น 5 ขั้นตอนพีระมิดนะผมที่โค้ชแบนได้บอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเกาหลักสูตรเนี่ยมาใช้กับนักฟุตบอลของเมืองไทยนะฮะแล้วก็ไปเฟ้นหามาว่าเด็กคนนี้ควรจะเหมาะสมกับหลักสูตรไหนเด็กคนนี้เหมาะสมหลักสูตรไหนอนาคตจะเป็นอย่างไรประมาณนี้ครับ โอ้โหงานนี้สิครับแบบนี้แหละที่ต้องการนะฮะเริ่มตั้งแต่รากหญ้านะผมแล้วก็พัฒนาไปสู่อาชีพจะได้นักเตะทีมชาติแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันเลยทีเดียวครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันนี้ก่อนครับ ธีรศิลป์ไม่ซีเรียสลงสำรองรับเสียดายทีมชวดคว้าชัย โดยงานนี้เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะผมรับสุดเสียดายนะที่ทีมไม่สามารถเก็บชัยชนะในบ้านได้ทั้งที่ออกนำไปก่อนพร้อมบอกไม่ซีเรียสแม้จะได้ลงเพียงแค่สำรองในเกมนี้เพราะหลังจากนี้ยังมีอีกหลายเกมที่รออยู่ทุกคนต้องทำงานหนักกันต่อไป โดยเบื้องหลังเกมเจลีกนัดรีสตาร์ทเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะ ในคู่ของทางชิมิสุเอสเพาเปิดรังเหย้านิฮงไดระสเตเดียมรับการมาเยือนของนาโกย่าแกมปัสเอสปรากฏว่าเกมนี้เจ้าบ้านออกนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ 18 จากซูตะคาเนโกะแต่ก็โดนทีมเยือนไล่ยิงคืน 2 ลูกรวดนะฮะ นาทีที่ 32 จากยูกิโซมะ และก็วันโดประการหลังเจ้าบ้านทำเข้าประตูตนเอง นาทีที่ 40 จบเกมแพ้ไป 1-2 ซึ่งเกมนี้เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาก็ลงสำรอง นาทีที่ 61 นั่นเองครับ หลังเกมธีรศิลป์แดงดาออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเกมนี้มาว่าเรามีโอกาสในช่วงหนึ่งนะเราขึ้นนำได้ก่อนสุดท้ายทำได้ไม่ตลอด 90 นาทีโดนไป 2 ลูกในเวลาครึ่งแรกนั้นมันเลยเป็นแบบนี้เป็นเกมที่ยากลำบากสำหรับเรานะครับ ส่วนการลงเล่นตัวสำรองนั้นทางมุ้ยซังก็ได้เผยมาว่าด้วยแมตช์การแข่งขันค่อนข้างจะติดๆกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ผู้เล่น 11 คนแรกนักเตะที่ใช้งานสำรองจะต้องพร้อมอีกทั้งมีโปรแกรมเตะกันทีรออยู่นะส่วนเกมข้างหน้าอีก 3 วันต้องมีการปรับเปลี่ยนทีมดูสภาพความพร้อมของนักฟุตบอลเสียดายกับผลงานที่เรามีโอกาสขึ้นนำนะแต่ไม่สามารถรักษาสกอร์ได้เสียดายจริงๆครับ สำหรับโปรแกรมต่อไปในวันพุธที่ 8 กรกฎาคมนี้ทางชิมิสึเอสเพานะฮะจะยกพลขึ้นบกไปเยือนเซเลโซโอซาก้าเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะก็ไปให้กำลังใจเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาคนนี้กันต่อไปนะครับงานนี้สู้ๆนะฮะพี่มุ้ยสั่ง เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ โรมาริโอเมืองไทยจากนักเตะสู่นักวิ่งมาราธอน โดยงานนี้ปีเตอร์วิชนะครับผมอดีตกุนซือทีมชาติไทยเป็นคนตั้งฉายาโรมาริโอเมืองไทยให้กับดาวเตะกองหน้าร่างเล็กหนุ่มจากอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วสมัยที่เจ้าดำขวัญชัยเฟื่องประกอบยังเป็นพ่อค้าแข้งและเคยมีเกียรติประวัติติดธงมาแล้วนั่นเอง โดยงานนี้หากจะเอ่ยชื่อขวัญชัยเฟื่องประกอบขึ้นมาแฟนบอลรุ่นเก่าหน่อยก็รับรองนะฮะต้องร้องอ๋อเคยได้ยินชื่อกองหน้ารายนี้อย่างแน่นอนซึ่งเจ้าดำคนนี้ผ่านการเล่นฟุตบอลมากับหลายทีมทั้งราชนาวีในปี 2539 ถึงปี 2544 BEC เทโรศาสนะในปี 2545 ถึงปี 2546 ซึ่งเขาเป็นหนึ่งในชุดรองแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกปี 2003 ของม.กรุงเทพนะฮะและก็พนักงานยาสูบ TTM ก่อนจะแขวนซัดกับทีมสระแก้วเมื่อปี 2558 ที่ผ่านมา ส่วนทีมชาติไทยนั้นเคยติดชุด Kings Cup และก็ Asian Cup รอบคัดเลือกยุคปีเตอร์วิชคุมทีมนั่นเอง โดยงานนี้หากยังจำกันได้ดีนะผมนอกจากจะเก่งกาจเรื่องฟุตบอลแล้วทั้งที่มีสรีระไม่ใหญ่โตเรื่องของโต๊ะเล็กนั้นเจ้าดำก็ใช่ย่อยนะฮะเคยเป็นหนึ่งในขุนพลฟุตซอลทีมชาติไทยไปยิงแชมป์โลกที่กัวเตมาลามาแล้วไม่รวมถึงการเป็นหนึ่งในชุดรองแชมป์ AFC Champions League ปี 2003 หรือ ACL ครั้งแรกกับ BEC เทโรศาสนะอีกด้วย ส่วนกับทีมชาติไทยนั้นอดีตนักเตะที่สร้างชื่อมากับทหารน้ำราชนาวีเคยได้แชมป์ฟุตบอลคิงส์คัพ2สมัยโดยวันนี้เจ้าตัวอายุ 41 ปีได้ผันตัวเองไปเป็นนักวิ่งมาราธอนเต็มตัวแล้ว หลังที่เขาหันหลังให้กับอาชีพพ่อค้าแข้งมาตอนอายุ 37 ปีนั่นเอง โดยเจ้าดำได้บอกถึงการเข้าสู่วงการนักวิ่งนะฮะเพราะว่าเรื่องของปัญหาสุขภาพนั่นเองตอนผมเลิกเล่นฟุตบอลมาราว2ปีนั้นไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับเพราะต้องทำอาชีพค้าขาย ตามตลาดนัดเลยทำให้อ้วนก็เลยหันมาออกกำลังกายด้วยการวิ่งจ็อกกิ้งวันละ 3-40 นาทีสัปดาห์ละ 5 วันพออยู่ตัวก็เลยคิดว่าเราเองเป็นนักกีฬาฟุตบอลมาก่อนหากจะเข้าสู่วงการนักวิ่งก็คงไม่แปลกอะไรนัก ผมลงแข่งขันวิ่งครั้งแรกรายการที่จัดแถวบ้านมินิมาราธอน 10 กิโลเมตรทำได้ 59 นาทีจากนั้นขยับมาลงฮาฟมาราธอนทำได้เวลา 1 ชั่วโมง 59 นาทีก่อนจะไปพัฒนาสู่ฟูลมาราธอนในที่สุดนะฮะโดยสถิติครั้งแรกที่วิ่งนั้นผมใช้เวลากว่า 4 ชั่วโมง 53 นาทีกันเลยทีเดียว ปัจจุบันเจ้าดำประกอบอาชีพเป็นพ่อค้าโดยขายอุปกรณ์มือถือตามตลาดนัดนะฮะที่จังหวัดฉะเชิงเทราสระแก้วแล้วก็แต่งงานแล้วมีบุตรสาว1คนชื่อน้องเตตัส เป็นว่างานนี้นะผมเอาพี่แกนะฮะถือว่าเส้นทางนั้นก็ไม่ได้อยากจะเป็นในสิ่งที่หวังและก็ไม่ได้หวังในสิ่งที่อยากจะเป็นนะครับแต่ทำยังไงได้นะฮะทุกอย่างต้องเดินหน้าต่อไปซึ่งพี่แกก็รู้ดีว่าต้องทำยังไงนะฮะหลังที่แขวนสตั๊ดไปแล้วก็ถือว่าเป็นการผ่านมาช่วงหนึ่งของชีวิตนักฟุตบอลอาชีพนะฮะ ที่ครั้งหนึ่งปีเตอร์วิชเคยให้ฉายาเขาว่าโรมาริโอเมืองไทยนั่นเอง เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ งบประมาณจำกัดระยองลดคว้านักเตะไทยเข้ามาเสริมทัพ โดยงานนี้ระยอง FC เงินไม่พอนะฮะลดคว้าตัวนักเตะไทยจาก 10 คนอาจจะเหลือแค่ 6 รายเน้นดาวรุ่งตามสเปคโค้ชชาวบราซิลแค่นั้นก็พอ โดยทางม้าดีมังกรระยอง FC น้องใหม่แห่งศึกไทยลีก 2020 ที่กำลังเผชิญปัญหาเรื่องการขาดสภาพคล่องหลังจากที่ฟุตบอลไทยลีกถูกเว้นวรรคจากวิกฤตการณ์โควิด -19 ซึ่งล่าสุดจากปัญหาเรื่องงบประมาณดังกล่าวของทีมไม่มีสปอนเซอร์เข้ามานะฮะทำให้ทีมต้องอาจลดจำนวนผู้เล่นใหม่ที่จะเข้ามาสู่ทีมเพิ่มตามแผนอีกด้วย โดยทางสจ.อดุลนิยมสมานรองประธานระยอง FC เผยถึงเรื่องนี้มาว่าตอนนี้อย่างที่ทราบกันดีครับเรามีปัญหาเรื่องงบประมาณในการทำทีมนักเตะไทยเดิมทีจะมาใหม่เรากำหนดไว้ที่10 คนตอนนี้อาจจะเหลือแค่6 คนเท่านั้นซึ่งเอามาแบบใช้งานได้ก่อนเลยนะฮะคือผู้รักษาประตู2 คนกองหลัง2 คนแล้วก็กองกลางอีก2 คนส่วนแนวรุกจะเป็นบราซิลรอให้3บินเปิดก่อนนะครับผมพร้อมกับเสร็จภารกิจการกักตัวให้เรียบร้อยจะมาร่วมทีมกันต่อไป นักเตะไทยจะมาใหม่นั้นก็จะมีแบบที่มีประสบการณ์ด้วยรวมถึงเน้นไปที่ดาวรุ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสเปคของโค้ชบราซิลนะฮะที่เป็นสไตล์การทำทีมของเขาอีกด้วย เป็นว่างานนี้ต้องใช้งบอย่างจำกัดจำเขียนนะฮะเพราะว่าโดนวิกฤตการณ์โควิด -19 กันทั่วหน้ากันเลยทีเดียวนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์พวกเขากันได้นะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ โค้ชโย่งเผยเสียงได้ด่านโละแข้งต่างชาติเหลือเพียงแค่รอฟเกนรายเดียวเท่านั้น โดยทางโค้ชย่งวรวุฒิศรีมะฆะกุนซือใหญ่สิงห์แดงด่าน MOF ศุลกากรยูไนเต็ดนะฮะออกมาเผยมาว่าในช่วงไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดนั้นทางสโมสรยกเลิกสัญญากับนักเตะไปกว่า 10 คนแล้วทำให้ทีมตอนนี้เหลือนักเตะอยู่ประมาณ 20-21 คนเท่านั้น โดยนักเตะต่างชาติที่ได้ยกเลิกสัญญาเกือบทั้งหมดแล้วนะฮะเหลือเป็นแค่วิกเตอร์ รอฟเกนเซนเตอร์แบ็กชาวสวีดิชคนเดียวเท่านั้นโดยทางโค้ชโย่งได้บอกว่าตอนนี้กองหน้าบราซิลอเล็กแล้วก็เคนโซนัมบูแข้งชาวญี่ปุ่นนั้นหมดสัญญา 6 เดือนไปแล้วส่วนกองหน้าเกาหลีใต้ยูเบียงซูจะหมดสัญญาในเดือนตุลาคมนี้มีแนวโน้มว่าอาจจะไปอยู่กับทางอยุธยายูไนเต็ดตามเพื่อนร่วมชาติอีโฮนะฮะถ้าได้ข้อเสนอดีกว่าเราก็พร้อมจะปล่อยเขาไปจะเหลือแต่ต่างชาติคนเดียวก็คือกองหลังชาวสวีเดนลอฟเกนที่เอาไว้ในส่วนของการเสริมทัพโควต้านักเตะต่างชาตินั้นเล็งไปที่ผู้เล่นชาวบราซิล 2 คนอาจจะไม่ใช่โควต้าอาเซียนนะฮะขณะที่นักเตะไทยหากจะต้องเสริมทัพจะเน้นอายุน้อยเงินเดือนเรทไม่เกิน 20,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น เราเน้นเรื่องการประหยัดงบประมาณในการทำทีมเพื่อไม่ให้บานปลายนะฮะผู้เล่นที่เข้ามาต้องคุ้มค่าและใช้งานได้ทันทีส่วนผลงานก็ยังต้องลุ้นกันอีกครั้งซึ่งโค้ชโย่งได้กล่าวทิ้งท้ายออกไว้ทั้งนี้สถานการณ์ของทางสิงห์แดงด่าน MOF ศุลกากรยูไนเต็ดนะฮะในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 แข่ง 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 1 มี 7 คะแนนอยู่ในอันดับที่ 7 ของตารางที 2 ล่าสุดสำหรับฟุตบอลไทยลีก 2 จะเริ่มกลับมาทำการแข่งขันในวันที่ 12 กันยายนและจะปิดฤดูกาลในวันที่ 25 เมษายน 2564 นะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะโค้ชโย่งก็ได้บอกเลยว่าทางทีมของเขานั้นก็ปลดนักเตะนะผมที่เป็นต่างชาตินั้นออกเกือบยกแผงแล้วเหลือแค่วิกเตอร์ รอฟเกนคนเดียวว่าจะเป็นยังไงต่อไปต้องรอดูอนาคตของเขาก็แล้วกันครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 2563 โดยใช้ว่าครั่งบอลไทยครับ